คือเหงื่อแบบไม่ไหวแล้วอ่ะดูดิ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์รีวิว1วันของคนว่างงาน ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ คือก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าวันนี้ นอนแบบเช้าอ่ะ คือช่วงนี้ด้วยความที่ว่างงานก็เลยกลับมามีนิสัยการนอนที่ค่อนข้างย่ำแย่นิดนึงนะคะ ก็คือนอนไปเกือบ8โมงเช้าแล้วที่ มีสัมภาษณ์งานตอน 11:20 ความพีคก็คือแบบตั้งนาฬิกาปลุกไว้ 10:30แต่แบบง่วงแบบไม่ไหวอ่ะ ก็เลยแบบ snooze ไปเรื่อยจนถึงแบบ11โมง คือตอนแรกอะตั้งใจว่าจะแบบตื่นมาแต่งหน้าให้มันแบบดูแบบไม่โทรมแต่ก็คือไม่ไหวก็คือตื่นมาแล้วก็แบบเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เตรียมตัวสัมภาษณ์เลย แต่วันนี้คือมันเป็นแบบ pre-screen interview นะคะ คือสัมภาษณ์แบบสั้นๆประมาณ 10 นาทีก็เหมือนแบบสอบถามข้อมูลเบื้องต้นแบบสิ่งที่เราเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ คือตอนแรกตั้งใจไว้ว่าถ้าแบบตื่นมาแต่งหน้าก็จะถ่ายคลิปอะไรนู่นนี่นั่น แต่ด้วยความที่แบบเราตื่นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็คือตอนนี้คือเมื่อกี้พยายามกลับไปนอนต่อแต่ว่านอนไม่หลับนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยว ลุกมาหาออกไปข้างนอกหาอะไรกินดีกว่า แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีถ่ายคลิปด้วยนะคะ ก็เลยไหนๆก็ไหนๆนอนไม่หลับแล้ว แต่ความจริงคือง่วงมากนะแต่มันนอนไม่หลับอะคือตอนนี้มันก็ประมาณบ่าย นิดๆละ ก็คือ เราก็คือตอนแรกอะตั้งใจจะนอนนะคะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง คือมันเป็นช่วงแบบ ช่วง jobhunting อะเข้าใจปะแล้วแบบมันก็จะมีแบบบริษัทนู่นนี่โทรมาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย ก็คือจะมีแบบสายเข้าเกือบทุกวัน วันนี้ก็คือตอนกำลังจะนอนแล้วก็แบบมีสายเข้าก็คุยกันแบบประมาณเกือบ20นาทีได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบอ่ะนอนไม่หลับแล้วแหละ ก็เลยแบบ ตื่นก็ได้ เดี๋ยวก็คือตอนนี้เราไปอาบน้ำล้างหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยว มาแต่งหน้ากัน ล้างหน้าอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะมาลงสกินแคร์กันตอนเช้าคือลง simple มากก็คืออาจจะลงเซรั่มแบบสัก2ตัวแล้วก็มอยเจอไรเซอร์กันแดดแต่วันนี้คือจะลง simple มากนะคะตอนนี้เป็น Acne Vit นะคะก็จะมีเขามีแบบวิซี niacinamide centella ก็คือมันค่อนข้างแบบมีหลายอย่างในตัวเดียวนะมันก็เลยทำให้แบบว่า ค่อนข้างเร็วในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติตอนเช้าไทยจะลงแบบ ไฮยาหรืออะไรที่มันชุ่มชื้นใช่ไหมแล้วก็ลงวิตซีนะคะ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์กันแดดอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันมีทั้งแบบวิตซี niacinamide centella มันก็แบบ พูดรู้เรื่องแบบช่วยเรื่องสิวรอยสิวอะไรเงี้ย ปลอบประโลมผิวไปในตัวเดียว ก็คืออันนี้เพิ่งลองได้ไม่นานนะคะ ก็เลยยังแบบบอกผลมากไม่ได้ ทำไมรู้สึกว่าแบบ รอยสิวมันชัดกว่าเดิมเนี่ย แล้วก็จะมีกันแดดนะคะ อันนี้ของรอมดีซึ่งไม่เข้าไทยจ้า แต่ว่าแบบเนื้อเขาก็ดีอะแบบว่าเป็นสไตล์เกาหลีจะแบบ มีความฉ่ำๆหน่อย อันนี้เป็นรุ่น Dewy Peach นะคะ Daily Sunscreen Dewy Peach ก็คือจะมีความแบบ finish dewy ฉ่ำๆ เห็นปะ ก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าที่เหลือต่อละเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ คือตอนแรกอะมองท้องฟ้าอยู่นานมาก เพราะมันเหมือนฝนจะตกแต่ตอนนี้แดดออกแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวออกไป คือตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะว่าตอนสัมภาษณ์งานเสร็จเมื่อเช้าตอนสายๆเนาะ มันก็เกือบเที่ยงพอดี แต่ว่าเราว่าจะนอน ก็เลยว่าเออ งั้นค่อยตื่นมากิน สรุปนอนไม่หลับ ก็ตอนนี้เลยหิวข้าวมากนะคะ ก็เลยเดี๋ยวออกไปคาเฟ่กันวันนี้ ก็จะไปหาอะไรกินด้วย แบบหิวข้าวแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้ เนี่ยดูดิ แดดมัน ไปไปมามาร่มอีกแล้ว ก็คือก่อนไปเดี๋ยวเรามาทำงานกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ตอนบ่ายที่มีคนโทรมาสิ คนโทรมาแบบสัมภาษณ์เบื้องต้นเขาก็ขอเอกสารไปนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ส่งให้เพราะว่าต้องรอเขาส่งเมลมาก่อน แล้วก็มีคนทักมาเรื่องงานฟรีแลนซ์ก็เลยต้องไปตอบเขาก่อน ก็เดี๋ยวรีบตอบรีบออกไปหาข้าวกินกัน
ก็ค่อยฟังแต่ว่าเราจะทำแต่ว่า แต่มันก็ไม่แต่มันก็โดนเขาก็โดนสั่งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เขายังไม่ได้ตอบเรา
ก็ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วค่ะ คือตอนแรกจะนั่งสองร้าน แต่ว่านั่งได้ร้านเดียว คือ ตั้งใจไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปกินร้านกาแฟ แต่ร้านกาแฟมันปิด 4:30 คือตอนที่กินข้าวอยู่มันก็เลยปิดไปแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยไปใหม่ แล้วก็คือง่วงด้วยแหละ แบบมันเพลียเนาะ เพราะว่าเรานอนน้อย ก็ ร้านวันนี้ที่ไปกินมาก็ Fishmonger นะคะ ก็กินไม่หมด คือเขาให้ portion ที่ค่อนข้างใหญ่อยู่ แล้วเราก็แบบ ไม่ได้อยาก ไม่รู้ ตอนแรกก็หิวอยู่นะ แต่พอไปถึงจริงแบบไม่ค่อยหิวแล้วอะไรเงี้ย เหมือนมันเหนื่อยมากกว่า ให้ดูสภาพนี้ก็คือเดิน ออกจากร้าน Fishmonger แล้วก็ไปแบบตรงซอยกิ่งเพชรนะคะ เหงื่อ แบบ ท่วม แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ก็คือตอนแรกที่เราแบบจะตอบอีเมลก่อนออกไป แล้วแบบอีเมลไม่มาสักทีอะไรเงี้ย ก็เลย ออกไปเลย แล้วพอไปถึงร้านก็เช็คอีเมลอีกทีสรุปคือเขาส่งไปอีกอีเมลหนึ่งคือทรายมีอีเมลที่ใช้สมัครงาน2อัน อันนึงคือมันเป็นอันเก่าที่แบบมันลิงก์กับแบบเว็บไซต์ไว้อะไรเงี้ย ก็ยังต้องใช้อยู่ แต่ว่าอีเมลที่แบบเราใส่ในแบบ CV ในพอร์ตจะเป็นอีกอีเมลหนึ่งนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ส่งเอกสารให้เขาแล้วแบบความพีคก็คือ ตอนแรกเขาส่งมา2อีเมลทรายก็แบบไม่อะไรใช่ปะเพราะว่าอีเมลแรกเขาก็แบบให้ข้อมูลพวก JD อะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคโอเค แล้วแบบพอไปอีเมลที่2เขาเขียนว่า ต้องขอโทษจริงๆนะคะสำหรับอีเมลก่อนหน้านี้แบบขอโทษมากๆอะไรเงี้ยฉันก็แบบเฮ้ยอีเมลก่อนหน้านั้นไม่มีอะไร พอย้อนกลับไปดูก็คือ เขาเขียนชื่อ candidate คือเหมือนเขาน่าจะส่งหาหลายคนแล้วแบบชื่อ candidate เป็นอีกคนนึงฉันก็แบบ เข้าใจว่ามันก็แบบพลาดกันได้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คิดว่าจะส่งเอกสารให้เขาแล้วก็ ตัวงานฟรีแลนซ์ที่บอกคุยก่อนออกไปก็คือ ก็ลูกค้าก็เงียบไปแล้ว คือบางทีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละแบบเหมือนเราก็แบบเสนอนู่นนี่นั่นแล้วลูกค้าก็จะหายไป บางคนก็จะตอบเร็วบางคนก็ตอบช้าบางคนก็หายไปเลยนะคะ ก็เราก็เลยยังว่างงานอยู่นะคะ ตอนนี้แล้วเราก็แบบไปเดินถ่ายแมวในซอย แมวน่ารักเต็มเลยที่ว่านี้มันเป็นแบบ พอดูอย่างนี้มันดูมันเป็นคราบ คือถ้าใครแบบที่น้ำหนักเยอะจะเข้าใจนะคะ เหมือนแบบผิวหนังมันแบบเสียดสีกันอะมันก็จะมีแบบรอยคล้ำแต่ไม่ใช่ว่าฉันสกปรกหรืออะไรนะคะ คือฉันก็แบบพยายามเช็ดทำความสะอาดอยู่แต่ว่ามันเป็นแบบมันเกิดจากแบบการเสียดสีกันอะแล้วบางทีมันก็เช็ดไม่ออก แล้วก็ไม่ได้ กะละมังมานะคะ เพราะว่าแอร์ในห้องรั่วแล้วแบบกะละมังที่มีอยู่คือเขาต้องเรียกอะไรถังดิ แล้วกะละมังที่มีอยู่คือแบบเน่ามากไม่ไหวก็ต้องทิ้ง แล้วนั้นก็คือ ขวดที่จะเก็บไปทิ้งนะคะ ก็เนี่ยแหละ1วันว่างๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็ จะไปล้างหน้าล้างเครื่องสำอางออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปตอบเมล HR นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เมื่อกี้ก็ตอบเมลอะไรอย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ คือพรุ่งนี้จะมี interview ที่เป็นแบบเหมือนเป็น test ด้วย แล้วเขาแบบเหมือนจะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อย เพราะเขาเหมือนแบบไปถึงแล้วค่อยให้โจทย์ ซึ่งเขาจะให้เวลาทำ2ชั่วโมง แล้วก็เหมือนให้พักเที่ยงแป๊บนึงสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เหมือนต้องไป presentation ซึ่งมันค่อนข้างกินเวลานาน แล้วก็คือบริษัทค่อนข้างอยู่ไกลกับที่พักของทรายนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็เลยเหมือนแบบเขานัด10โมง แต่ว่าก็คือต้องแบบเผื่อเวลาแบบอย่างต่ำเป็นชั่วโมงหนึ่งอะเพราะว่าบริษัทมันไกลแล้วเราก็แบบไม่เคยไปด้วยอะก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะแบบ นอนค่อนข้างเร็วนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะแบบหลับแบบยาวได้ไหม เพราะว่าเราแบบช่วงที่ผ่านมานอนเช้าตลอดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปล้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปนอนแล้วคือตอนนี้ง่วงไม่ไหวแล้ว ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ